โอเคเรียบร้อย น้องเกลย่าเอง นี่ไง น้องเกลย่า <laughs> และเป็น Billboard สุดท้ายของปี 2025 แล้วครับ ก็ นั่นแหละครับจอตลอดระยะเวลาก็ปี 2025 เนาะ ผมบอกกันเลยว่า Billboard เนี่ย ก็มาถ่ายบ่อยมากนะครับ ลาน CUBE เองนะครับ แล้วก็มีลานน้ำพุ แล้วก็สุดท้ายก็ Centerpoint นะครับ ก็ตรงเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเมกะบางนานะครับ แล้วเมกะบางนาเนี่ยเขากำลังเตรียมพื้นที่ เมกะบางนาเขาดาวเนาะ ก็ ตื่นเต้นกันอยู่พอสมควรแต่ว่าปีนี้อ่ะผมไม่ได้ไปเขาดาวที่เมกะบางนานะแต่ว่าผมไปเขาดาวกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็อ่ะนะ ก็ได้มาที่เมกะบางนากันแล้ว ก็ได้พามาดูตรงนี้ด้วย สวยอ่ะนะ บนในนี่ ของ The Space Santa นะ ต้นคริสต์มาส <laughs> สวยอ่ะ ใกล้แล้วครับ ก็วันนี้เป็น Christmas Eve เนาะวันที่ผมถ่ายอ่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสละนะ Christmas Day นะ ก็จริงสวยนะ ดูดิ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปลานน้ำพุกันนะครับ เนี่ยตรงใกล้ฝั่งลานน้ำพุก็จะมี ต้นคริสต์มาสที่เขาประดับนี้ด้วยจริงๆอะผมตั้งแต่เข้ามาบนในที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ย เมกะบางนาเขาแต่งมาเพียบเลยนะ นี่ผมขนาด ผมตั้งแสงไว้เหมาะสมเลยนะ โอ้ยังสวยเลยอะนะนี่เป็นตอนกลางคืนด้วยนะ เนี่ย สวยขนาดไหนอะผมมองเลยนะ ปีนี้สวยกว่าใครเลย เขาสวยอะนะ ก็สมชื่อแล้วแหละเมกะบางนานะ ก็ห้างที่ใหญ่ที่สุดในเขตบางนาละในปัจจุบันนี้นะ เดี๋ยวรอวันแบงคอกสร้างเสร็จก็คงคิดว่าอาจจะ ไม่แล้วแหละ นี่ไงตรงนี้ลานน้ำพุที่ผมชอบไปถ่ายบ่อยๆกันบ่อยๆ ตรงนี้เลยลานน้ำพุก็ นี่เลย นะครับ เป็นป้ายลานน้ำพุก็ความกว้างก็ประมาณนี้เลย ก็พอดีผมไม่สามารถไปยืนตรงนี้ได้เพราะว่าเขากำลัง ไอ้อะไรนะ เขากำลังเปิดร้านนะครับก็น่าจะเป็นวันสิ้นปีนี่แหละ ก็เรา standby นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรส่วนตัวผมก็ ไม่น่าได้เข้าไปแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ข้างในสุดรูเลยคัตสึมิริผมเคยไปทานแล้วนะครับ อร่อยนะเอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับปีหน้ากับ Billboard วันเกิดน้องเจลลี่คนแรกเลยหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องรอครับว่าใครจะได้ขึ้นเป็นคนแรกของปี 2026 นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ